อยู่โอเค อึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว้า
Yes,
โอเค
just my leg is inside.
ทำไงวัน
Only นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่เป็นไรหนึ่งสองอึ๊บ โอเค
Okay, thank you.
เบาๆ มันลื่นหน่อย โอเค เออ เข้ามาจ้ะ เดี๋ยวผมดมแล้ว ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งเกียรตินะครับที่ผมได้มีโอกาส ได้พาพี่น้องเปิ้ลได้ไปท่องเที่ยวนะครับดูสถานที่ความสวยงามบ้านเฮา อันนี้เปิ้ลเดินทางมาจาก
สวิตเซอร์แลนด์
เอ้าเหรอสวิตเซอร์แลนด์นะพูดเหรอ
ค่ะ
มันมีอีกเกาะหนึ่งที่มันข้ามเข้าไปอีก
เดินทางบ่อยมากเลยนะ
ครับผม
เออดีจัง
แต่ผมดีใจมากที่ผมมีโอกาสเจอพี่ที่นี่
ค่ะค่ะดีใจด้วยค่ะ
ดีใจมากแล้วก็ ได้รับเกียรติที่ผมได้มีโอกาสได้พาพวกพี่เนี่ย
เดี๋ยว
ขึ้นไปดูความสวยงามบ้านเราดีใจมากครับ
ค่ะวันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่
แต่
คิดว่าคงไม่เลวร้ายเท่าไหร่
สวยครับสวย
สวยสวยใช่ไหม
ครับสวยครับข้างบนสวยแน่นอน
And then go there or just go there?
Just go there. We don't go back the same way. No, for what?
แต่ว่าไปทางนี้ไปแล้วอ่ะไปกี่กิโลแล้วกลับ Not more than 6 kilometers.
ประมาณ 6 กิโล
Yeah, but go and back for what? We can go here.
อ่า อ๋อโอเคถ้างั้นไปทางนี้เลย
ไปขี่ไปก่อนเนาะไปขี่ไปเล่นก่อนเนาะ
อ่าฮะ อ่าเดี๋ยวขี่อือฮึ
โอเคป่ะ
โอเค She said that go like this. If I fall down, you don't need to help me. You go up first until the top first. Yes, I will. Yes, and then you can come back
อ่า
down. อ่าฮะ
โอเค เอาละ โอ้ยธรรมดาเว้ย โอ้ โอ้ยติดเว้ย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา อ้าวเรียบร้อยแล้วครับ ว่าไงจ๊ะ โอ้โห
แค่เข้าใจผิดแน่เลย
ฮ่า
น้องย้ายไปทางตรง
ได้หมดคือได้ทุกอย่าง
อ้าว
สมชายไปแล้วสมชายไปแล้วสมชายบอกสบายเลย สมชาย
อยู่ตรงนี้มัน สมชาย
สมชาย come back
โอ้
ไม่ สมชายเราไม่ห่วงละ สมชายยาวละ
เส้นอื่นได้ไหมสมชาย
ได้สมชายได้แหม ไปเดี๋ยวเอาใหม่ ได้ไหมครับ
มันอยู่ในเกียร์อยู่เนี่ย
ไปมาดูหน่อย มาเป็นไงจ๊ะ อ่ะ หมุนล้อ หักล้องงแงงงแง พี่โจเลียบอกว่าไม่ได้แหมฉันเหลืออีกนิดเดียว
นิดเดียว
อีกนิดเดียวฉันเอาใหม่ ได้ไหมพี่ หักล้อดูวะพี่ยังไงไม่ได้ หักนี่หน่อย ต้นหนึ่งวันนี้ มาปล่อย
หนัก
พี่จับล้อผมจะหมุน พี่จับล้อผมจะหมุนรถ ไม่ธรรมดานี่หว่าพี่ผมนี่ เขาลอง อันแน่อันแน่ใจบอกมันอยู่บอกเฮ้ย มาแล้วนะครับ ขอ เทค ไม่ธรรมดานะครับนี่ อีกครั้งอีกครั้งครับอีกครั้ง วันนี้เรามาอยู่กับ ชาวต่างชาตินะครับ ตอนนี้ต่างชาติ สบายสบาย เขาบอกว่าสบายบือบืออ่ะ เทที่สองครับ ไปแล้ว
เดี๋ยวก่อน
ว่า
ไอ้เส้นข้างๆนี้มันเส้นใหญ่กว่านี่เส้นเล็กเส้นเล็ก
แต่ตรงนี้มันเป็นหลุม
Baby, we can go the same, but then
แต่นี่เป็นหลุม
we go the same and then turn right a bit.
อ่าฮะ ไปครับ ไปแล้วเหี้ยกูขวาง โอ้โห แป๊บนึงครับผมบอกพีทเวทผมเหนื่อย นี่นะ this way นะ
Turn then you go wait in front.
ไป
You know that is full
ค่อยไป ไปคนไปครับ สุดท้ายละจะทะลุละ ค่อยๆไป ขากำมันยังมันอ่ะ <laughs> ขากำนี่ดันอย่างเดียวอ่ะ โอเค มา ถึงแล้วครับสันปากเกียครับเข้ามาเลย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 ครับอันนี้คือ บรรยากาศนะครับ ครับ เราจะจอดตรงนี้นะครับ
ทำกับกาแฟเหรอ
นู่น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 
มีกาแฟร้อนไหม
บ่รู้มีขายหรือเปล่า <laughs> Hot Coffee โอเคครับอันนี้ก่อถ่ายเกมบรรยากาศไว้ ฮะ
Also, when you don't like something,
Yeah.
นี่
you sometimes you try to it also don't like.
อันนี้ นี่ ทอเลอยู่นู้นนะห้องน้ำอยู่ตรงนี้อันนี้เดินเล่นได้เลยครับ กางเต็นท์อยู่ด้านล่างตั้ง
มองมองมองไม่เห็นไปกินกาแฟพี่อยากกินกาแฟร้อนมากเลย
กาแฟไป